พี่ค่ะ
ข้าขอประลองฝีมือเจ้าก่อน
เราไม่กล้าพี่ค่ะ
ไปนำดาบมาให้เรียบร้อย
เออ
การประลองฝีมือ ก็เหมือนการสู้จริง
ขออภัยด้วยพี่ค่ะ
อย่าได้ออกมือกับข้า
โชคดี
ดูโลกดูโลก
แม่ให้เมียดูลูกเมียก็ตาบอด แพ้แล้ว
เฮ้ย มึงซ้อมมึงมาลองยังไงเนี่ย
คนต่อไป
กระหม่อมไม่กล้าจะมาลองฝีมือพวกท่าน
คันไม้คันมือซะแล้ว
ขออภัยด้วยค่ะ
ต้องเล่นเองแล้วมั้ง
ไปเถอะ
เฮ้ย
รับ
เสรี
โอ้โห
รอจัด แม่ไอ้ตลกช่องวันเนี่ย
มาเลยพี่ผมฉันพร้อมแล้ว
รับได้ตลอดเวลา
ตลกช่องวัน
ดาว ตลกช่องวัน
บ้านช่องไม่กลับ
เอาไปไหนเลย
เออ
หม่อมฉันได้ไปเลี้ยงเป็นคนเลี้ยงพระองค์ท่านมากับมือ
อ่า
ฝึกฝีมือเพลงดาบเพลงทวนให้กับพระองค์ท่านเดี๋ยวหม่อมฉันจะต่อให้
ต่อไงวะต่อไง
เดี๋ยวหม่อมฉันจะเชือดแขนของหม่อมฉันเอง
จริงเหรอ
ให้เหลือข้างเดียว
เฮ้ยยังวันๆอยู่
ใจเด็ด
ยังวันๆอยู่
ยังมากเกินไปอีกเหรอ
ขอขาแล้วกัน
ขาข้างซ้ายเอ๊ะเหลือขาข้างแขนข้างแล้วตอนนี้
เฮ้ยสู้ไม่ได้แน่
สู้กับเขา
เก่งเหลือเกิน
จะเอาอีกเหรอ
ขออีกหน่อย
เอาอะไร
เอาขาอีกข้าง
ขาอีกข้าง
ใช่
แม่ ตั้งแต่ออกช่องวันเนี่ยมีมุกใหม่ๆมาเยอะ
ไม่ไหวอะหวั่นเหลือเกินวันๆกลัวสู้ไม่ได้ ขออีกข้างแล้วกัน
เก่งเหลือเกิน และจะเอาอะไรสู้เขาเลยที่ผาย ขาไม่มีแขนไม่มีมึงบ้าเปล่า
ไอ้ปัญญาอ่อน
แม่ชอบ
เฮ้ย
โดนตบครับ โอ้โห
โอ้โห โอ้
ทิ้งไม่ได้มุกนี้
ลูกเราชนะ
ปาดแขนปาดขาไม่หามาพาก็ปากตก
เฮ้ยเพื่อน แก้ตัวให้หน่อย
เฮ้ย นี่ดูไอ้นี่
พบกับ ดาวตลกตัวจริงกางเกง หันหลังให้ท่านผู้ชมหน่อยเต้นไกลๆ เรื่องจังไรไว้ใจเร็ว่
ต้องมีเคล็ดลับนี
ว่าคืนนี้แวะแกแน่ๆ
ไอ้นี่เก่งไอ้นี่เก่ง ใส่ชุดทหาร
เฮ้ย
ผีด้าน
ทีนี้
ย้อน
ผีด้าน
ย้อน
โอ้โห มึงเอาบ้าจ่างมากินเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่ดูดี แต่งตัวดีด้วย สนับกับกระโปรงสีเดียวกันเปี้ยเลยโลกเขา
ซักเอาไปซัก
ลีลา
ไอ้เนี่ยเหมือนจะหยิบอะไรก็ได้
แหม
อ้าว อ้าวเฮ้ยมันมึงเล่นง่ายจังอะ
หมดมุก
ไอ้บ้า
เอ้ยง่ายจริงเราคุณครับ
เชิญ มึงนี่ไหมโหเนี่ย
พารา
ไม่เอาอะไรเลยชีวิต
เมียพี่ไอ้หนุ่มคนดู หน่วยก้านดีน่าจะเก่งสุดดู ชุดสีน้ำเงินชุดสีน้ำเงิน
เต็มที่เพื่อน
ขอให้เมียเขาดูเมียเขาตาบอด
เป็นหลักการสุดแล้วไอ้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไก่เขา
ไอ้นี่ผีไก่เข้าสิงแล้ว
ช่วงนี้ไม่มีเพลงอะไรดังเลยไม่รู้จะเล่นอะไร ไอ้ทาราดีๆหน่อยเว้ยเฮ้ยดีๆหน่อยเว้ยเฮ้ย
เก่ง เออสู้เขาลูกสู้อ้าว
เฮ้ย โอ้โหสุดยอดเพื่อน
เยี่ยม
เฮ้ย
ไอ้บอลเจ้าแล้วครับเอาแล้วหนีไม่ได้แล้วครับ
ไอ้บอล เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โห
มึงตบเจ้าได้ยังไงเนี่ยเอา
พระองค์ตายแล้ว
เฮ้ย
มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ตบได้ไงอ่ะเจ้า
ประมาณเป็นไงบ้างพี่ค่ะ
โอ้
ยังมึนๆอยู่เลย
เห็นว่าโดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
พะยะค่ะ
เมียกูหายไปไหนเนี่ย
เอาตาบอดไม่ใช่เหรอ
ไปไหนอะ
มีอยู่ไหน
นู่นโผล่แล้ว
ไป ตามหาเสด็จแม่มาก่อน
แหม องค์หญิงวิ่งนี่ตาดีเลยนะ
โอ้แล้วมุ่งหน้าตรงไปนู่นเลยเธอแหมกลับไม่ได้ องค์หญิงอยู่นี่พี่ค่ะ
เฮ้ย จะแตะต้องไม่ได้เลยกูห่วงไม่ได้คนนี้
หวงจริง
อันนี้โง่จริงปะเนี่ย
แน่ แม่งพิการทั้งเมือง พิการทั้งเมือง
หัวว่ามึงติดกิ๊บบ้างไหมเนี่ย
ห่วงจริง
บาบาขอไป
แล้ว
เออ
แต่กลาง
เวเป็นเก่าไม่ใช่โง่ขอได้ชาพระองค์ท่าน
คืนไม่นอน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้ว
เอาพระองค์ก็เป้าหลุดเป้าหลุดเป้าหลุด
ใครตบกู
กู
เฮ้ย ยังกูอีก
มึงกลัวใครฮะ
กู
เอาไปเลยกลัวใคร
ไอ้ไฟตามกูมาเลยนะไฟอ่ะ
ไปโซโล่ เป็นไงเนี่ยมึงมานี่มานี่
โอ้ชีวิตมึง
เป็นไงเนี่ยมึงตบหน้ากูทำไมเนี่ย
โทษนะ
มึงตบหน้ากูทำไม
แล้วพระองค์ทำไม
อ๋อ กูเป็นคนตั้งกฎ
พระองค์ว่า
ว่าใครแพ้จะต้องถูกตบ
อ่ะ
แล้วมึงตบกูทำไม
ใครจะไปแพ้ก็ถูกตบหน้าแล้วพระองค์เนี่ย
ก็แพ้มาไง
แพ้ไอ้ทาราดิฉันรู้ว่าไอ้ทาราไม่กล้าตบเลยมันฉันเลยตบแทน
เออ มันยอกย้อนยังไง ไอ้ทารามันเก่งอ่ะ
เก่ง
เฮ้ยเอางี้เนี่ย จะเป็นเจ้าจะแพ้ไม่ได้นะ มึงไปบอกมันทีนะ ว่า กูจ้างมันล้มมวย ถ้า มันแพ้กูนะ ถ้ามันแพ้กูนะ กูจะให้มัน1,000 อย่าให้มีพิรุธนะ อย่าให้มีพิรุธ
โห พระองค์จ้างให้หม่อมฉัน ไปบอกให้ทาราให้ทาราแพ้ถ้าเกิดทาราแพ้เนี่ยพระองค์จะให้มัน1,000พระองค์จ้างหม่อมฉัน1,000ใช่ไหม
จ้างมัน1,000นี่ไง อย่ามีพิรุธนะ
ไม่เป็นไร
ทารา
เดินไม่ตรงทางเลย
กูไม่รู้ไปกินเหล้าที่ไหนมาเมาที่ไหนเลย ปวดหัวเนี่ย
มีอะไรเพื่อน
เจ้าเขาบอก
แล้วไปตบหน้าเจ้าได้ไงเนี่ย
มึงฟังกูก่อนตอนนี้มีข้อเสนอแนะมา เจ้านะ ขอให้กูมาบอกกับมึงว่า ให้มึงเนี่ยไปแพ้เขาถ้าเกิดมึงแพ้เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาให้มึงเลย500
ถ้าหากว่าแพ้เจ้าเนี่ยเจ้าจะให้ตัง500
กูเป็นตัวกลางไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ยังไงก็ได้เพื่อนขอให้
เฮ้ยเพราะเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
ไม่มีปัญหา
ทำเพื่อกัน
เฮ้ยว่าไงบ้างวะ
พระองค์ท่าน
ว่า
2,000ได้ไหม นี่เรื่องจริงเลย
รางวัลไม่พอ เอาไปแค่1,000ก่อน เอาแค่1,000ก่อนได้ไหม
โทรคุยกันได้ไหม โทรคุยกันจะได้ไหม
ไม่ อายเขาสิอายเขา2,000ได้ไหม
2,000
1,000พอ
2,000
1,000
2,000
1,000
ก็ยอมแพ้มันไปเลย
เฮ้ย เอา2,000ก็2,000แต่ว่า อย่ามีพิรุธนะเว้ยกูขอนะ
เฮ้ย300ได้ไหม ไม่ได้เลยคนกลางเนี่ย หนักใจเหมือนกันกูก็เห็น
ยังไงก็ได้
เขาลดเงินให้มึงไม่รู้ทำไงวะ
ยังไงก็ได้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะดีมากเพื่อนกูบอกครับ3,000ได้ไหมอะ ไม่ได้อะไรเลย
จะไปสู้แล้วนะ2,000ก็พอแล้ว
คนบอกว่าลงทุนค่าครีมไปเยอะมาขอคืนหน่อย
3,000ใช่ไหม
3,000
3,000ก็ให้ แต่ อย่าให้มีพิรุธเชียว
อะไร
แม่งเข้าตาเลย เฮ้ย ให้ฟรีๆได้ไหม
ยังไงก็ได้
เออ
แต่ว่าให้แพ้เจ้าให้แพ้เจ้าก่อน
เฮ้ยมึงคนที่ไหนเนี่ย
<laughs> คนอยุธยา
เอ๊ะ ไปแพ้เขาหน่อยนะ
เหนือนิดหน่อย ได้
เป็นแม่ทัพไปเลย
ถ้าเกิดว่าแพ้เจ้าแล้วได้เป็นทหารหรือเปล่า
ได้แน่นอนนี่ตกลงกับเขาไปแล้ว
อ๋อ ตกลงนะ เป็นไรอ่ะ
เหม็น มึงผลิตกินแล้วผลิตยาสีฟันให้เขาสักหลอด
ยังไง
ตกลง
ยังไง
ตกลง
มึงก็พูดเดี๋ยวเขาก็รู้ว่ากูปากเหม็นจริงๆหรอก
เป็นไงพี่ค่ะ
อะไร
มึงจะพูดยังไงวะ
เฮ้ยมีข้อแม้หรือเปล่า
ได้เลย
มีข้อแม้หรือเปล่า
ห้ามตบหน้ามัน
มา
สู้ได้ไหมลูกให้พ่อสู้ไหม
พบกับ การแก้มือ นางเอกสอนรามและไอ้ปากเหม็น องค์หยอด
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อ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 เพื่อนอย่าเพื่อนนะเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าไอ้ยอดรักไอ้ โอ้ยหายเลยไวจริงๆ
เฮ้ย เดี๋ยวองค์ท่านองค์หญิงอยู่หรือเปล่า
โอ้ไม่ ผูกหัวไว้แล้ว
นี่เจ้าหรือโจ๊กเนี่ย
เฮ้ย ขอได้ชาพระองค์
นั่งเฉยๆแกตกใจมาก
ใครลงข้าวเมื่อกี้นะ ไอ้ยอไปไหนวะ
ผมไม่เห็นเลย
หลายที่
ไอ้ยอไปไหน
ก็มองไม่เห็นพี่ค่ะ
มันไปไหนแล้ว เฮ้ย ไอ้ยอรัก มันไหนวะ
โอ้โหไปแล้ว เท้าคู่หนึ่งกระเป๋าไป
แม่รองเท้าน่ารักจัง
แล้วไปไหนเลยเฮ้ย
เฮ้ย
แหมเลือกช่องเข้าอีกแล้วช่องเข้าอยู่ นั่นแน่
เฮ้ย เฮ้ยใครอ้าว
ไปไอใส่
แล้วมันจะไปไหนวะน่ะเอ้า
เฮ้ย ใครตบกู
กูนั่นแหละ
เอ้า
ขึ้นมาก่อนดิ เฮ้ยเต๋าขึ้นมาดิ
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ไม่ไปไง
ขึ้นมาดิเฮ้ยแล้วคุณดูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป แข่งมาได้จ้ะ
แต่ค่าตัวไม่ได้เลย
มาขึ้นมาเร็ว
พี่ใครสั่งซีเล็กครับ ไม่ใช่แล้วเขากลับไปแล้ว
เฮ้ยกลับมาเว้ย
เดินดีๆเดินมาเหยียบเขา นั่งเยอะระวังระวัง
นะครับ
เดินดีๆอุ้ย
เนี่ย
ขอโทษขอโทษ
ไปเหยียบเขาแล้ว
ปากตด
เออโอ้โห
เหม็นเท่า
มึงนี่เนาะ
ขึ้นมาดิเฮ้ยขึ้นมา ขึ้นมา ไม่
อะไรอะ
อะไร
จะทำอะไรทำอะไร
จะมาคุยกับมึง
คุยเรื่องอะไร
มึงตบกูทำไมเนี่ย
อ้าวพระองค์จะไปตบหน้ามันทำไมอะตกลงกันไปแล้วห้ามตบหน้าไม่ใช่เหรอ
อีบ้า กูจะเข้าไปประคองมันเฉยๆก็กูทำแบบนี้กูจะไปประคองมัน
ไหน อ๋อแต่ของฉันน่ะดันไปตบพระองค์ทั้งนั้นน่ะ
เออ เอาไง
เออเจ้ากัน
เออ เดี๋ยวยังมีอีกทีหลัง
คุณภาพครับครับจมูกจริงนะ
การประลองครั้งนี้ก็บอกฉันเป็นฝ่ายชนะเสด็จพ่อพี่ยังไง
นั่น พอเห็นแล้วลูกฝีไม้ลายมือดีพ่ออยากจะให้เจ้า เอาไอ้เด็กหนุ่มพวกนี้ไว้รับใช้ใน แผ่นดินของเราด้วยแต่ว่าตำแหน่งอะไรเจ้าก็แต่งตั้งกันเอาเอง
พี่ยังไง รับได้ก้าว
เดี๋ยวหมดหน้าที่แล้วเดี๋ยวพ่อขอพาแม่ไปเข้าพักก่อน
เสด็จพี่ยังไง
เก็บเลยเธอ ให้เป็นหน้าที่ลูกเขาเดี๋ยวเธอเข้าพักไปตามพี่มา
เฮ้ยองค์หญิงนี่เขาตาบอดอย่างเดียวเหรอ
ตาบอดไง
กูว่าเป็นใบ้ด้วยออกมากูยังไม่เห็นพูดเลย
เอ้ย อย่าแซวเมียกู ไปตามพี่มาลูกเชิญสองพระองค์เสด็จขึ้นเครื่องกับโปรตุเกส
ไปทำไม
กูเห็นหัวแดงนึกว่าฝรั่ง
ไม่ใช่
ผมไม่ใช่
เจ้าเจ้าเจ้า
ฮะ
เก็บรองเท้าหน่อย
มึงใช้กูเก็บเลยเหรอเนี่ย
เออ
มึงก็เก็บเองดิ
ทำไม
ไปเก็บไป เก็บเองจะมาใช้กูเรื่องอะไรมึงจะเก็บไม่เก็บอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่เก็บอ่ะ
ไม่เก็บเดี๋ยวกูเข้าไปเดี๋ยวกูเรียกมันเอง
เรียกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเรียกมันเข้า
มันจะได้ยินได้ไง
มันได้ยิน
รู้ได้ไง
มันมีหูเนี่ย
ไหน คุณสุนทรีอยู่ที่ไหนครับ กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
โอ้แม่มารอหลังเวทีครับแม่จะกลับแล้ว
แม่มา แม่มาคุณสุนทรี
คุณเลยนะ
คุณสุนทรี
สุนทรี
สุนทรี
แล้วมึงจะไปตุยเลยมือ
เฮ้ยสุนทรีมึงเขียน
คุณสุนทรีนะครับแม่รออยู่ด้านหลังนะครับ
สุนทรีครับคุณแม่ได้ครับ
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ข้ารู้ว่า ฝีไม้ลายมือของข้าจะสู้นั้น กับพาราไม่ได้ เพราะฉะนั้น ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าไปถึงขุนพลพารา โดยที่มีงานใหญ่ รอเจ้าอยู่
เยี่ยม
ความแค้นของข้า10 ปีถ้าคิดจะแก้แค้นยังไม่สาย เพราะฉะนั้นเจ้าคือแม่ทัพหน้า
รับเป็นเกล้าพี่ค่ะ
เจ้าคือทัพหลวง ศึกครั้งนี้ใครตัดหัวอธิราชได้ต้องการสิ่งใดใครขอข้าจะประทาน แต่ ทหารของกูยามรบห้ามแพ้ ใครแพ้กลับมา ตาย
รับได้เก้าพะยะค่ะโชคดีพี่
ขนวนเลิกให้เบิกพลรบ ปืนลั่นควันตลบโกลาหล
คุณสุนทรีไหมเนี่ย
แม่ ทำหน้าที่เพื่อน ร้น
ผจญพวกใคร
ไปเกิดแม่ทัพคนใหม่ทำหน้าที่ของเราเพื่อน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เราเป็นเครื่องบินจะบินต่อเนี่ย
เอา